สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีสิงห์ Leo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคม เป็นการทำนายประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ Wheel of Fortune The Hierophant ราชาถือดาบ 4 ไม้เท้า 7 ดาบ 1 เหรียญ 8 ไม้เท้า 7 ไม้เท้า The Empress อัศวินถือเหรียญ นิสัยตัวตน เป็นคนที่ดวงชะตาอยู่ไม่นิ่ง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ไม่มีอะไรแน่นอน ส่วนทางกายภาพและจิตใจ เป็นคนที่ชอบศึกษาธรรมะใฝ่รู้ทางด้านธรรม หรือชอบบวชเรียน ทำอะไรชอบมีขั้นมีตอนวางแผนก่อนการทำ แล้วก็ชอบเก็บกด การเรียนการศึกษา ต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ต้องมีสมาธิมีสติแน่วแน่ ทำอะไรมักไม่ค่อยจะแน่นอน การเรียนผลสอบมักขึ้นขึ้นลงลง มีการบ้านเยอะมีงานส่งเยอะ สาขาวิชา คณะ สายอาชีพที่เหมาะสม ทางด้านศาสนา วัฒนธรรม เศรษฐกิจ การบริหาร การจัดการ การลงทุน การเงิน การงาน อาชีพ ต้องใช้ตรรกะ ต้องใช้เหตุและผล ต้องปรับตัว ต้องมีการวางแผนวางขั้นวางตอน ต้องปฏิบัติตามแผนและตามขั้นตอน จึงจะบรรลุ ประเภทของงาน ประเภทอาชีพ ชนิดของงาน ชนิดอาชีพ นักบวช นักธรรม การทูต ทูต ทูตวัฒนธรรม ผู้สืบสานวัฒนธรรม นักวางแผนการลงทุน นักการเงิน นักการธนาคาร นักจัดการ ผู้จัดการ นักบริหาร ผู้บริหาร การเงินโชคลาภ เงินรายได้ รายรับ เงินเดือน ได้รับคุ้มค่ากับตำแหน่งงาน เหมาะสมกับการปฏิบัติงานหรือการทำงานหรือภาระงาน การเงินดี มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ใช้จ่ายได้อย่างคล่องแคล่ว ให้ระวัง อย่าเป็นคนสายเปย์โดยเฉพาะเปย์กับผู้ชาย มีโชคทางการเงิน มีโชคทางการงาน และมีโชคทางการเสี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ มีโรคประจำตัว มักเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นประจำ อาจจะเจ็บเล็กๆน้อยๆ เช่น ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว เป็นหวัด ภูมิแพ้ แพ้อากาศ หรืออาจจะอ่อนเพลีย เหนื่อย ระวังน้ำหนักจะขึ้นแล้วลดยาก ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบเจอคนสองลักษณะหรือคนสองแบบ เจอคนที่ใกล้ตัว จะดูหน้านิ่งหน้าดุ พูดจาขวานผ่าซาก พูดจาไม่หวาน พูดตรงไปตรงมา ดูแก่กว่า หรือดูหน้าตาแก่กว่า หรืออายุแก่กว่ามากกว่า ส่วนคนไกลตัว จะดูภูมิฐาน อวบ หรือดูเจ้าเนื้อ วัยจะใกล้เคียงกัน ดูมีฐานะทางการเงินดี คนไม่โสด ส่วนใหญ่แล้วมีปัญหากันก็จะไม่เปิดเผย ไม่เปิดอกพูดคุยกัน ไม่ปรับความเข้าใจกัน เก็บปัญหาไว้ภายในใจ บางทีก็แสดงออกทางสีหน้าว่าไม่พึงพอใจหรือไม่ชอบ แต่ก็ไม่พูดไม่บอกกันตรงๆ